สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็ได้เลิก ตีป่าของเจ้านายแล้วครับ นะ ก็แถบนี้ก็สองแปลงนะฮะ วันนี้เอารถไถมาลูดก่อนเดี๋ยวแมคโครกับ6 ล้อจะเข้ามา อาจจะเป็นพรุ่งนี้ ตอนนี้ต้องเอารถไถมาลูดก่อน แล้วก็ต้นพยุงไว้ฮะ ต้นพยุงไว้ ต้นพยุงฮะ อันนี้ก็ต้นพยุงต้องเก็บไว้ฮะ ไปต้นเลย ต้องเอารถไถมาลูบก่อนนะฮะ มาลูดไว้ก่อน อันนี้ต้องขนไปทิ้งหมดนะฮะ เผาไม่ได้ ถ้าใส่6 ล้อไปก็โอ้หลายเที่ยวครับ หลายสิบเที่ยวอ่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์ด 6,610ฮะ เป็นของฮอลแลนด์ฮะตัวนี้ ฟอร์ดฮอลแลนด์ เนี่ยผมก็จะได้ปลูกต้นไม้อะไรให้แก เดี๋ยวใกล้ๆสิ้นเดือนนี้แกคงจะเข้ามา ตอนนี้ก็ ใครมีซื้อที่ไว้ที่ทิ้งไว้รกร้างนะฮะ ภาษีขึ้น 100% สมมุติว่า เสียปีละ ไร่ละ50 บาทต่อปีนะ มันจะขึ้นเป็น150 บาทต่อปีเลยขึ้นร้อย เรียก 100% เนี่ยขึ้น 100% ใครซื้อที่ไว้200-300 ไร่เนี่ยก็ตอนนี้เขาก็ หาแมคโครไปตีป่า แถวปากช่องเนี่ยเยอะเลยไปตรงไหนก็มีแต่ตีป่า มีมิชลินด้วย รถไถซิ่งรถไถซิ่ง ท่อก็ซิ่งนะ เมื่อวานหลังคาพังมันจะมาเนี่ยไปทำแล้วติดตั้งหลังคาใหม่ ครับ อันนี้เป็น ทีมงานของหลานชายฮะ ยังได้ราคาถูกหน่อย ถ้าคนอื่นจะแพงหน่อย เอามาดูสองเจ้าแล้วแพงฮะเลยไม่เอา ไงเห็นตู้ไฟยัง เห็นตู้ไฟยัง
มันอยู่ในเสาไฟเลยไหมหรือว่าไง
เนี่ย เปล่าต้องไปดูก่อนดิเดี๋ยวโดน งานใหญ่เลย
ผมคิดว่าบอกผมคิดว่าอยู่ตรงเสาไฟ
เป็นตู้อยู่
อ๋อนี่
นั่นแหละ ครับตู้ไฟจมป่าอยู่ <coughs> มิชลิน4 ตัวอ๋อ แต่งเหมือนกันวัยรุ่น หลังคาว่าไปเชื่อมไม่เชื่อมเราซื้อใหม่เลยเมื่อวานมันหัก ที่ตรงนี้ก็เมื่อก่อนเขาก็เคยปรับไว้ให้อยู่นะครับ แต่ก็ปล่อยให้รก อันนี้ผมปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่ปล่อยให้รกต้องตัดทุกเดือนฮะ ต้องหาพันไม้ให้แก ก็ยังไม่ปลูกบ้านนะก็ซื้อที่ ปลูกต้นไม้เอาไว้ก่อน อนาคตที่จะแพงขึ้นไปเยอะ แล้วก็มีข้างนอกอีก2 ไร่ คุยกับแมคโครไว้แล้ว อาจจะกลางเดือนเข้าอันนั้นแกจะให้ผม ปลูกอะไรก็ปลูกเลยให้ทำฟรี เจ้านายอีกคน เจ้านายของบ้านนี้หลังนี้ครับ อันนี้แหละ แกซื้อไว้ตรง หน้าคอนโด360 2 ไร่กว่าๆก็เป็นป่าอย่างนี้แหละครับรกๆอย่างนี้แหละ แกก็เลย ให้ผม จะทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวแกจะตีป่าให้ แต่อันนั้นต้อง6 ล้อขน ไปทิ้งเป็นร้อยเที่ยวอะครับ แต่อันนี้ไม่ถึงร้อยแต่ก็หลายสิบอะ อันนั้นมัน2 ไร่อันนี้ไร่เศษๆนะ แต่อันนี้แกจะปลูกไม้เดี๋ยวต้องไปหาพันไม้ ที่ป่าไม้ก็เพาะเอาไว้เขาแจกฟรีแต่เราเอาหลักฐานไปขอเขามา ทำเป็น สวนหย่อมนั่งเล่นก็ได้ <laughs> เพราะแกไม่ปลูกบ้านหรอกอีกนานซื้อไว้ให้ลูกแกคนละแปลง แต่ที่ตรงนี้ก็ยังถูกนะครับ แต่เลยไปเขาวงทางนู้นไร่ละ8 ล้านนะครับ อันนี้ไม่น่าถึง8 ล้านเพราะเห็นเขาพูดอยู่ สมัยก่อนมันตารางวาละ12,000 12,000ฝั่งติดทางนู้นก็ตารางวาละ 9,000 เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้สืบราคา แต่ก็มีที่ทางนู้นนะถูกครับใกล้ๆกับทอดกาน่าผมไป เอาไปตีป่าหาแมคโครไปตีป่าเขา100 กว่าไร่ แกขายไร่ละ2 ล้านนะแกจะจัดล็อกเป็น2ล็อกละ2 ไร่2 ไร่ แต่มองเห็นวิวทอดกาน่าเลยมองจากนี้ไปประมาณจากที่แกน่ะ อยู่บนเนินแล้ว เลยจากที่แกไปประมาณ 6-7 โลฮะ แต่มองเห็นสวยเลยวิวสวย ผมว่าจะแกก็บอกว่าใครจะเอาก็ มาดูนะพามาดู ผมบอกครับเดี๋ยวถ้ามีคนสนใจจะพาไปดู จะจัดเป็นล็อกละ2 ไร่2 ไร่ฮะ ก็ คนเจ้าของแกก็อยู่ปากช่องแหละคนมีฐานะหน่อย อันนี้ต้นพะยูงเนี่ยเราเอาไว้ฮะ เนี่ย นี่ต้นพะยูงเราเอาไว้ก่อน นะ บอกเขาแล้วอันไหนต้นเอาต้นกระถินต้นนี้เอาออกเลยแต่ไม้อื่นเอาไว้ นะต้นนี้ก็พะยูง ขับโคมไปซะเลย <laughs> เลยมองไม่เห็น อันนี้สนวนก็ต้องเอาไว้เนี่ย อันนี้สนวนเงินฮะ ก็เอาไว้ฮะ มันเป็นสนวนเงิน เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ